ได้เลยลูก
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรมินดา ฉัตรกมลวาทิน กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนีค่ะ วันนี้หนูจะมาขับร้องในบทเพลง น้ำลอดใต้ทราย 2 ชั้นค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ เอยไหนจะชม คณา เอยมัจฉาชาติ ล้วนประหลาดไหวคลำ ในน้ำใส แล้วจะเก็บ หนวดแก้ว แวว จะเที่ยว ไป ประพาส หาดทรายทอง อันมิ่งไม้ ใสโศก ที่ริมทานต้องแสงสุริชัน สาดส่อง จะเก็บ บุพภา มาร้อย ปรุง แล้ว จะดง เอ่ยลำนำ
ขอบคุณมากครับบดินทร์เดชาศึกสิงหเสนีครับรมินดาขอบคุณมากลูก
ขอบคุณค่ะ